สวัสดีครับ Patrickananda นะครับจากค่าย Dumb Recording ครับผมคือเพลงนี้ผมก็แต่งจากก้อน Oasis นะฮะ แบบก้อนที่เราแบบเอาต้นไม้เอา ดอกไม้ไปใส่ เพื่อให้มันไม่เฉา เพื่อให้ความชุ่มชื้นใช่ไหม ทีนี้ผมก็เลยอยากลองแต่งเพลงที่แบบว่าเหมือนเราเป็นตัวที่ให้กำลังใจ ใครสักคนนะฮะ ผมก็เลย ตั้งชื่อเพลงเลยเป็น Oasis แล้วก็เขียน เพลงเนี่ยมันแบบ revolve อยู่แบบรอบๆความหมายเกี่ยวกับการให้กำลังใจ ก็เหมือนการให้ความชุ่มชื้น ของ Oasis ใช่ไหมฮะหลักๆผมก็เขียนไปประมาณว่าไม่ว่าเขาเนี่ยคนคนหนึ่งที่ผมเขียนเพลงให้เนี่ยครับไม่ว่าเขา จะหันมาหรือว่าจะมองไปทางไหนก็จะมีแบบมีเราเสมออะไรอย่างนี้เหมือนเราจะอยู่ตรงเนี้ยให้เธอเสมออะไรอย่างนี้เหมือนเพลงคนไกลมันจะเศร้าเศร้ากว่านิดนึงนะผมรู้สึกเพราะว่าแบบอันนั้นมันเหมือนแบบมันคิดถึงแล้วก็อยากแต่งเพลงเนี่ยแล้วก็สื่อสารไปให้มันถึงคนคนเนี้ยเพลง Oasis ก็คือแบบ เหมือนเป็นเพลง feel good เพลงหนึ่งนะผมคิดว่าที่แบบเปิดฟังเมื่อไหร่ก็ได้เป็นเพลงที่ฟังแล้วให้กำลังใจนะผมว่าครับก็สำหรับ MV นะฮะเพลง Oasis ก็วันนั้นเราไปถ่ายที่เป็นสตูดิโอนะของช่างแต่งหน้าผมเองMolly Studio เป็น feel แบบเป็นทาวน์เฮาส์ใช่ไหมแล้วก็ข้างบนจะมีดาดฟ้าสูงเหมือนกันนะดาดฟ้าสูงเหมือนกันแล้วพอแบบ มันจะมี เป็นห้องอะไรสักอย่างอีกแล้วผมก็ขึ้นไปนั่งบนนั้นแล้วทีนี้เราก็ถ่ายแบบมุมเสยแล้วก็จะเห็นท้องฟ้าแบบ เป็น silhouette เป็นผมแล้วก็ background เป็นท้องฟ้า สวยมากนะฮะถ้าได้ดูกันแล้วก็อย่าบอกด้วยว่ามันร้อนมากผมยืนอยู่บนนั้นประมาณรวมๆมันน่าจะประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงได้ผมว่าแล้วก็จริงๆทุกซีนที่เห็นก็ตากแดดหมดแต่ก็สู้ เพื่อ MV ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ เพลงนี้ผม ได้พี่แท็บนะครับเป็นโปรดิวเซอร์ให้ก็เหมือนหลายๆเพลงที่ผ่านมานะครับ แล้วก็มีพี่แง้วอนันต์นะครับเป็นมือกีตาร์ที่อัดกีตาร์ให้ก็เหมือนหลายๆเพลงที่ผ่านมานะครับเพลงเกือบทุกเพลงนะครับที่ผมทำงานกับพี่แท็บ หรือว่าพี่แง้วเนี่ยหรือว่าทุกเพลงเลยผมจะอัดร้องเองเสมอก็คืออัดร้องจากที่บ้าน ใช่ไหมฮะคือจะได้ backing track มาจากพี่แท็บแล้วก็ทีมทำเพลง แล้วเขาก็จะส่งมาให้ผมผมก็จะอัดร้องจากที่บ้านผมเองสตูดิโอผมเองแบบ อัดร้องแล้วก็ส่งกลับให้พี่แท็บ ไป mix นะครับแล้วก็ไป edit อะไรอย่างนี้คือผมจะถนัดแล้วก็รู้สึกโอเคกว่ากับการอัดร้องอยู่คนเดียว ผมชอบอัดร้องเองครับผม นึกถึงบรรยากาศ แบบว่าคือตอนนั้นเหมือนก็อัดหลังจากที่เราถ่าย MV ไปละ ผมก็พยายามนึกถึง feel ตอนที่ถ่าย MV อยู่ความสบายหรือว่าความพลิ้วของผ้า ที่เห็นใน MV หรือว่า ความเย็นความแบบ flow ของลมอะไรอย่างเงี้ยฮะก็พยายามนึกถึง feel นั้นแล้วก็ หลับตาแล้วก็อัดร้องไปแบบว่า สบายๆไม่ได้มีอะไรมากสำหรับเพลงนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งที่ challenge ผมมากๆก็คือการที่ผมต้อง อัดเป็นแบบ เป็น double speed นะครับ สำหรับเพลงคือปากก็ต้องแบบ ไปอย่างเงี้ยคือแบบมันเร็วเร็วมากๆคือเพลงมันเร็วขึ้นคูณ2ไงผมก็ต้องงับให้ทัน ซึ่งเป็นประสบการณ์ครั้งแรกผมเลยเพราะผมไม่เคยถ่าย slow มาก่อนเลยผมถ่ายแบบเป็น sync ธรรมดามาตลอดแต่ก็สนุกดีครับพอออกมาก็มันก็แบบ ผมคิดว่าผมอ้าปากกว้างนิดนึงแต่ไม่เป็นไร ก็โอเคอยู่ ผม Patrickananda นะครับขอฝากเพลง Oasis ไว้ด้วยนะฮะ สามารถฟังได้ทุกช่องทางเลยแล้วก็ดู MV ได้ที่ Dumb Recordings YouTube Channel นะครับผม
ขอแค่เธอหันมา